Sojubux บริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass ปลอดภัยแน่นอน 100%และยังมีบริการรับกด game pass map Anime Vanguards ไม่ว่าจะเป็น game pass VIP Shiny Hunter และอื่นๆ รวมไปถึงเทรด reroll อีกด้วย ทั้งหมดนี้ปลอดภัยแน่นอนที่ร้าน Sojubux เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Anime Vanguards เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาพาเล่นหรือว่าสอนทำอะไรนู่นนี่นั่นนะครับวันนี้จะมาพูดคุยถึงเกมนี่แหละครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเกมนะครับกำลังไล่ Ban wave อยู่นะครับผมตอนนี้ Ban ไปทั้งหมด 5,000 กว่าคนแล้วเนาะก็อยากจะมาบอกทุกคนนะครับว่าใครที่กำลังใช้โปรแกรมโปรหรือว่าอะไรต่างๆนะครับให้หยุดก่อนนะไม่ต้องใช้หรอกโปรใช้กันทำไมตอนนี้โปรเริ่มโดน Ban กันเยอะแล้วนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่ครบทุกคนนะครับแต่ว่าก็เริ่มไล่โดนกันไปแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับทางตัวเกมประกาศเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับนี่เลย By the way, we been aware of a lot of people exploit นะครับก็คือพวกโปรนี่เนี่ยโดน Ban ไปแล้วโดน Ban wave อย่างที่บอกไปเลยเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับเนี่ยโน้ตไว้ว่าพวก Marco นะครับหรือว่า Tinytask เนี่ยจะไม่นับว่าเป็นโปรนะครับผมพวกที่ใช้สคริปต์เท่านั้นนะครับจะเป็นโปรแล้วก็จะโดน Ban เนาะก็คือคนที่ไม่ได้ใช้โปรเนี่ยก็น่าจะรอดนะครับแต่นะครับตอนเนี้ยตัวเกมมันบอกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่ามีบางคนเนี่ยคือเพื่อนผมบอกว่ามีบางคนที่เขาไม่ได้ใช้โปรเลยเขาไม่ได้รู้จัก auto click ด้วยซ้ำไม่ได้ใช้ไม่ได้ยุ่งเลยคือเล่นมือเน้นๆนะครับแต่ว่าเขาก็โดน Ban wave ไปด้วยนะครับผมเพราะงั้นคือผมอยากจะมาบอกทุกคนว่าใครที่ใช้ Macro อยู่ใช้ Tinytask อยู่หรือใช้ auto click ในโทรศัพท์อยู่นะครับถึงมันจะบอกว่าไม่ได้ Ban คุณเนี่ยก็แนะนำให้ระวังไว้ก่อนนะครับหรือว่าหยุดใช้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของรหัสทุกคนเองเนาะเพราะบางคนเนี่ยที่เขายืนอยู่เฉยๆหรือว่าเดินฟาร์มมือเล่นอยู่เนี่ยยังโดนเลยนะครับผมก็แนะนำให้พักก่อนก็ได้ครับหรือว่าออกเกมก่อนได้เพื่อความปลอดภัยของรหัสตัวเองนะครับผมไม่รู้ช่วยได้ไหมแต่ว่าเพื่อความสบายใจนะครับเราไม่ได้เข้าเกมเราก็อาจจะรอดเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมมาบอกข่าวเฉยๆเนาะก็ระวังไว้ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย